ที่ห้องประชุมอาคารวชิรานุสรณ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน กรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการสำรวจความคิดเห็นด้านการเกษตร โดยมีนายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นประธานเปิดงาน ทั้งนี้เพื่อให้คณะทำงานสำรวจความคิดเห็นด้านการเกษตร พนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้เรียนรู้วิธีการที่ดีในการสำรวจความเห็นเกษตรกร สามารถดำเนินการออกแบบ สำรวจ รวบรวม ศึกษา วิจัย วิเคราะห์ข้อมูล โดยมีนายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นประธานเปิดงาน ทั้งนี้เพื่อให้คณะทำงานสำรวจความคิดเห็นด้านเกษตรกร พนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้เรียนรู้วิธีการที่ดีในการสำรวจความเห็นเกษตรกร สามารถดำเนินการออกแบบ สำรวจ รวบรวม ศึกษา วิจัย วิเคราะห์ข้อมูล และเสนอผลการสำรวจความคิดเห็นของเกษตรกรได้ โดยนายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ กล่าวว่าสภาเกษตรกรเป็นองค์กรใหญ่ มีสมาชิกจำนวนมาก มีตัวแทนตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ตำบล ครอบคลุมทั้งประเทศ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของเกษตรกร ทำให้ต้องมีข้อมูลความเห็นจากเกษตรกร เพื่อเสนอต่อรัฐบาลตามบทบาทภารกิจ ซึ่งการทำโพลเป็นรูปแบบที่ต้องการทำ ซึ่งจะทำให้ได้ข้อมูลความเห็นจากเกษตรกรอย่างแท้จริง โดยมีประเด็นการทำงาน และแนวทางการประเมินที่แก้ปัญหาให้กับเกษตรกรได้ ซึ่งสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร จะได้นำผลการทำโพลในครั้งนี้ ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ ให้เกษตรกรและบุคคลทั่วไป ได้รับทราบข้อมูลให้มากที่สุด เพื่อเป็นประโยชน์ต่อด้านการเกษตรต่อไป สยุมพล ณวงศ์ ชูศักดิ์ อ้อยเฮิง รายงาน